สวัสดีจ้าน้องๆ แล้วก็แฟนรายการ English Society วันนี้พี่กุ๊กกูก็มีคำศัพท์เก๋ๆ แล้วก็คำศัพท์ที่มีประโยชน์มากๆ มาฝากกันเช่นเคย วันนี้รู้สึกไหมว่าช่วงนี้อากาศเนี่ยแปรปรวนมากๆเลย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว น้องๆ ต้องรักษาสุขภาพกันให้มากๆเลยนะ และที่สำคัญตอนนี้ก็เกิดภัยพิบัติสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่น พี่ๆ แล้วก็ทีมงานมูลนิธิไทยคมทุกคนเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับชาวญี่ปุ่นทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติครั้งนี้ด้วย ซึ่งนั่นนั่นเองวันนี้ก็เป็นวันที่พี่กูเนี่ยจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ น้องๆสงสัยไหมว่าคำว่าภัยพิบัติเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไร เขาก็ใช้คำว่า disaster disaster ซึ่งแปลว่าภัยพิบัตินั่นเอง และน้องๆสงสัยกันไหมเอ่ยคำว่าอ่าคือแผ่นดินไหวเนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษคำว่าอะไร เขาก็ใช้คำว่า earthquake earthquake ซึ่งแปลว่าแผ่นดินไหวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็หลาย ๆ ประเทศก็เจอปัญหานี้เช่นเดียวกัน และคำว่าน้ำท่วม เขาใช้คำว่า flood flood ซึ่งแปลว่าน้ำท่วม ซึ่งประเทศไทยเราก็เคยเกิดปัญหาวิกฤตน้ำท่วมเช่นเดียวกัน คำต่อไปเลย คำต่อไปก็คือคำว่า fire fire ซึ่งแปลว่าเพลิงไหม้หรือว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นั่นเอง และคำ wording คำสุดท้ายที่จะมีในรายการในวันนี้ก็คือคำว่าพายุ อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ก็คือว่า storm storm ซึ่งแปลว่าพายุ และน้องๆสามารถติดตามรายการ English Society กับพี่กุ๊กกูแล้วก็พี่ๆทีมงานมูลนิธิไทยคมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แฟนเพจ ไทยคม เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้สนุกกับกิจกรรมมันๆ แล้วก็เกมดีๆด้วยอ้อมีพี่กิ้วเขาฝากมาบอกว่าช่วงนี้จะมีการรับสมัครของค่ายหุ่นยนต์ RoboCamp อ่า RoboCamp สองพันสิบเอ็ด by Bart Lab ถ้าน้องๆมีอายุอ่าอยู่ในอยู่ในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และสนใจในการทำหรือว่าประดิษฐ์หุ่นยนต์เนี่ย สามารถติดตามรายละเอียดได้เลยที่ Facebook ของเราหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท thaicomfoundation ดอท โอ อาร์ จี และเรามาสนุกด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย